ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามี Enchant Relic Hex แล้วก็ Abyssal นะครับเฮ้ยอย่างสวยงาม ซึ่งวันนี้เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า Rod of the Depths นะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่ามันดีมากเลยนะ เอองั้นเดี๋ยวเรามาหาที่วางแท่นกันดีกว่าเลยดีกว่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรูนะครับ ให้เออเขาเรียกอะไรอ่ะ
เข้าไปใน
เข้าเข้าไปใน
นี่
เขาวงกต
คุณอาบิเซลจากอาบิเซลคุณ
Abyssal นะครับ เอ้ย งั้นเดี๋ยวผมไปใส่ Hex ก่อนแล้วกัน นี่ไง เนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่ Hex Enchant Relic ไว้ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย Input เข้าไป เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น Enchant Relic ที่รออยู่นะครับ แล้วอันต่อไปจะเป็น Abyssal นะครับ อันต่อไป Abyssal ใส่เข้าไป เฮ้ยวู้ของคุณเปิดไหมอ่ะ
ไม่เปิด
แต่ของผมเปิด ชืบ The Deep Maze ทางนี้ทางตัน เอ้ย หวังว่าเราจะเจอเร็วๆนี้นะ ก่อนที่เราจะขาดอากาศหายใจ เดี๋ยวก่อน มันต้องไปทางไหน ไปเร็วๆ Super Flipper ของฉัน แกจะสามารถช่วยฉันได้ไหม ทุกคนผมตายแน่เลย ผมหาทางขึ้นไม่เจอ เฮ้ย นั่นไงช่องอากาศหายใจวู้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณปุณนะคะเขาจะทำสำเร็จหรือตายนะคะ
เราจะใช้ Conception Con yes ผมหนีตาย ผมหนีตายได้
คุณเจอ Rod of the Depths ยัง
ยังลี่
คุณเจอ Rod of the Depths ยัง
ยัง <laughs> เพราะเดี๋ยวผมจะเดาทางไปเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวผมทำไม่เป็นจริง หวังว่าผมจะไม่ตาย เฮ้ย เดี๋ยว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 เจอเฉยเฮ้ย Rod of Depth เขาบอกว่า เอ่อเบ็ดนี้ ถูกครับโดย Legendary King of the Deep ซื้อเรียบร้อย ไหน เอาสิ่งนี้ออกมาดิ โอ้นี่ไงแล้ว The Deep เฮ้ย มีผี ผี เขาบอกว่าผีเนี่ยจะสามารถทำให้เราเขาเรียกอะไร
Double ปลา
ใช่ double ปลาเดี๋ยวเรามาลองดีกว่านะ ทุกคนเรากลับมาแล้วที่ The Depths
มันแบบสมมติคุณตกได้ปลาสักไอแซลมอนมีโอกาส double เป็นเอ่อ เอ่อ ไอ้นี่ได้ฮะ เอ่อ double เป็น colossal squid
เฮ้ย แล้วตกอย่างเร็วด้วยนะ แล้วหลอดคือใหญ่เท่า King Rod เลย เดี๋ยว
ลองน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะคุณ
และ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 ผีผมว่า
คุณคุณลองน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
คุณมันรองรับน้ำหนักเท่าไหร่
ผี สามหมื่นกิโล เฮ้ย The Depths แบบโกนดาเกอร์
คุณ Ancient เกิดเหรอ
เฮ้ย Ancient Serpent เดี๋ยวครั้งนี้เราจะไม่ได้ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะได้ทดลองครั้ง ครั้งครั้งใหญ่ว่ามันจะสามารถตก Ancient Deep Serpent หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
น้ำหนัก
ดูซิว่าจะตกดีแค่ไหน
คุณคุณ เมกาโลดอนน้ำหนักเท่าไหร่รู้ป่ะให้ทาย
มันห้าหมื่นหรอ
ผิดหกหมื่นหกพัน
แต่ตอนนี้ผมขอตั้งใจตก Ancient Deep Serpent ก่อน เพราะว่าถ้าผมได้ dupe นี่คือดี ดีแบบดีมาก
ใครอยาก ใครอยากล่าเอ่อ Ancient Dead Serpent นะฮะ
เฮ้ ย Negative
แนะนำฟิตเลยนะ
Negative Ancient Deep Serpent
มันอยู่ไหนอะคุณ Ancient Dead
มันอยู่ข้างหลังเลยอะ เฮ้ย โอ้โห ได้สองตัวติด
โอ้ what the
What the hell ผีผมได้โปรดดูเถอะ
hell
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ผมได้ ผมได้ เออฉายา Eternal Voyager คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวตกไปเรื่อยๆก่อน
Ancient Dead Serpent Ancient ไอโซ
ฉันมาแล้วพร้อมกับ enchant relic ห้าอันของฉัน
โหพันในห้าหกสามสิบแบบนั้นแหละ
ดูซิว่าเราจะได้ enchant อะไร ดี วาย
ทำอะไรได้
โชคดี เอาเอาง่ายๆคือโชคดี
มันเรียก Ancient Depth Serpent
แต่เอาตรงมัน <sighs> มันมันมันโชคดีอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนครับ ซีคิง อืมเนอะ
ซีคิงมันเอาไว้สำหรับไอ้นี่นะคุณคิงรอต แบบตกได้ปลาใหญ่ๆอ่ะ
จริง ตกได้แบบใจแอน
ผมบอกเลยนะซีคิงกับคิงรอตอะสามารถตกแบบ
เอ้ย quality
คุณภาพดีเหรอคุณ
มันมันไม่ได้ดีสำหรับ Lord of the Deep ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันมันใช้ได้ แต่ว่าผมเปลี่ยน
มัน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 ดีสำหรับเอ่อ
Gas
steady rod สำหรับผมอะนะ
อืม ไม่เอาอ่ะ ไม่ดี ต้องเปลี่ยน Clever ได้โปรด please เอ้ย ฮัตตี้
เท่าไหร่ครับ ขายรัวเลย
เอาตรงคือไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องพอสำหรับแค่นี้แล้วกัน สวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้
บ๊ายบาย